ให้เงิน
ได้เท่านี้ล่ะ
เฮ้ย คนละหมื่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้าบ้า
เย้
มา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 
คนละพันอุ้ยหนึ่งหมื่นโอ้โหเลิกแล้วเลิกนักเลงแล้วครับเดี๋ยวไปร้องเพลง
ขออีกเพลงได้ไหมขออีกเพลงได้ไหม
เพลงด้วยเหรอ
เออ
เพลงอะไรเอามีแบบว่าแบบสุดๆกว่านี้ปะแบบ
อยากฟังเพลงที่เพราะที่สุดงั้นหรือ
จะร้องเลยอะ
เออเอ้ย
เอาฟังแล้วร้องเลยเหรอ
เอาที่แบบว่า
เอาว่าตอนแบบว่าโดนแฟนทิ้งเลยไหม
มาพูดเลย
เออได้เพลง
ได้
ได้
อะไร
กระโดดหน่อยค่อย
เอาเพลงไรรักหน่อยครับ
ที่ดี ไรลักวัว
เฮ้ยด้วงจัดไป
โอ้โหเนี่ยกูต้องร้องจริงเหรอเนี่ยชีวิตโอ้แชทก็ให้
เต้นรอเลย
มีคนเรียกพี่หรือเปล่า
ร้อง
สู้ๆน้องๆได้ได้ครับ
ผมไม่ไหวแล้วผมใช้ auto-tune แป๊บ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันก็เพอมากนะบ๊อบ
บ๊อบ แบบนี้พอแล้วบ๊อบเองจะใช้
เออ
auto-tune ทำไม
จริง auto-tune มันแบบ มันจะไม่แบบเป็นเสียงแท้ๆไง
โอ้โหเสียงแท้ๆไม่น่าดีเท่าเสียง auto-tune
เสียงแท้ๆมันก็เพราะอยู่แล้วนะเอาจริงๆเอ้า
ใครทำ auto-tune เป็นบ้างครับ
เอา cover ของใครอ่ะมีชื่อปะ
ให้ผมเปิดเองไหม
หรือว่าให้เลือกเลยได้
ไม่พี่พี่เลือกเลยก็ได้
อุ้ยถ้าบ๊อบเปิดเองมันจะไม่ตรงอะดิมัน
พี่เลือก
เออแล้วมันจะ
จะเร็วกว่
เลยก็ได้
ดีเลย
พี่เลือกเลย
า
ได้เขาเลือก
ก็ได้ อันไหนก็เหมือนกันแหละเพราะยังไงมันก็เป็นเสียงบ๊อบอยู่ดี นี่ผมต้องร้องจริงๆใช่ไหม
เอาจ่ายเงินไปแล้วก็ต้องร้องดิ
โอ้โหแล้วข้าวเพลงที่แล้ว
เออ
เอาเล่นครับ
เหลี่ยม แต่เอาตรงนะมันมันเป็นพรสวรรค์นะป๊อป เพราะมันแบบเออเกิดมาไม่ได้ร้องเพราะขนาด
ใช่ ที่มาพูดก็มีเหตุผล
โอ้โห
นี้จริง
ไม่เคยมีใครพูดแบบนี้
ไม่รู้อันนี้ได้หรือเปล่านะ
ไม่มีเคยมีใครโกหกท่อนนี้
ถ้ารู้ว่าร้องดีอย่างนี้เองคอนเสิร์ตล่าสุดนี้ส่งไปแล้ว
มาไม่เคยโก กินขาด
โอ้
ใช่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหต้องร้องจริงเหรอเนี่ย
ถูกปะถูกปะถูกไหมอ่ะ
ไม่ถูกครับค่าร้องแพง
โอ้ ทำไมไม่เสียงคนอื่นด้วยนะ อยากเอาเสียงสดบ๊อบไหม
ไม่เอาครับไม่เอาครับ นี่เข้ามาอยู่ในนั้นเขาอยู่ในใจฉันฉันเหมือนคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคนไร้รักฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอโวยฟ้า
ชะ โอ้โห
จะรักกันเลย
สุดยอดน้อง
ไปไปอีกไปอีก
เลย อย่ารักฉันเล
ยาฮู
เอ้เอ้
ย
เธอหล่อเลยวะ
เอ้
เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล
เสียงอ่ะ
โอเค้
ว
ดีแล้วนะจ๊ะ
ไม่ต้อง
ดีเป๊ะดีเป๊ะ
ดีแล้วนะ
รักไม่ต้องมีใคร
เออเสียงต่ำเสียง
ร้องเพลงไหน
คิดไม่รัก
สูง
ขนลุกทุกเพลง
และคิดเธอฟักแม้เราฝันก็ไม่มี
ทุกเพลงครับ
สุดยอดสุดยอด
เธอในนั้นฉันจะขี้ให้ชัดฉันจะคิดผูกมัดแค่อยากเมาตอนที่เราเจอกันทั้งฟรีจะตายชีวิตสบายไม่คิด
มันเพอมากใช่ไหม
หายใจทางไหนครับเนี่ย
อะไรนี่มันดีจะตายใครจะว่ายังไงก็ช่างแม่งไปเลย ดีหรือไม
เออช่างแม่งไปดิ่เออ
ร้ายความสัมพันธ์ที่คิดดูเรา
ดีดีดี
อาจารย์อาจารย์
แฟร์ อย่ากอดใครก็ตามสบายนั้นอยู่แพ้
อาจารย์อาจารย์
ไม่มีใครฉันไม่จำเป็นต้องกลัวแฟนไม่มีเขาเลยคอยฉันเป็นตัวแทน
ดีโหโหโห
ไม่มีความความรู้สึกเท่านั้นที่เราแชร์ เปิดฉันในคนที่เราแคร์พูดถึงรักรักฉันมันไม่แพ้เธอไม่โอเคฉันไป
อาจารย์อาจารย์
เออ
เลยฉันอยู่เป็นเพื่อนกันพอไม่ต้องหาคำตอบในท่วงทำนองจริงอยู่ที่ใจเธอเจ็บแต่แม่งปลอมปลอมเธอแค่กำลังสนุกในโลกจำลองและตอนนี้กูเมาอยู่กับเจ็ดตายผมร้องไม่ทันแล้วอ่ะ
สู้ไอ้บ๊อบสู้
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเนาะเฮ้ยพี่ช่วยอยู่พี่เชียร์เองอยู่ไป
อัพ อัพ
ฉัน
หายใจ
ไป
เลยฉันไม่
หายใจเอาใหม่เอา
ต่อบ๊อบ
ได้โกรธเธอ
ใหม่เอาใหม่เออพักก่อนเหนื่อยก็
เจอ
เออดีมากบ๊อบ
พักเออ
ต่อไปต่อไป
ในโลกเดิมที่มันหมุนวายให้ความรู้สึกได้ตัดสินใจ
ท่าอะไรของดวงวะนะ
เขาไม่อยู่ในนั้นเขาอยู่ในใจฉันฉันเหมือนคนที่มีหัวใจและกลายเป็นคนไร้รักฉันเลยไม่โอเคทั้งนั้นไม่ต้องเจ็บต้องช้ำและเธอรักฉันเธอก็ต้องไปเพราะฉันมีเธอไว้ฟังโปรดอย่ารักฉันเลย
ครับ ครับ สุดยอดครับ
ฉันเลยเธออย่ารักฉันเลย เป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว
เออ
ไม่ต้องรักไม่ต้องมีแค
นะมีเสียงผ่อนมีเสียงผ่อนไง
่ นะคน
เนี่ยลูกคอโคตรดี
เดิม คนเดิมเดิมแต่นั้นก็เป็นคนไร้รัก ยังยังไม่ครับ
อันนี้เสียงหลบอันนี้เสียงหลบโอเค
จะดี การตี
เออ
ยังไม่ฟัง ที่ฉันอยากจะรัก
เหนื่อยก็พักลูก
เฮีย
พอเหนื่อยแล้วเลิกเลิกยอม
บอกว่าตายแบบว่าน้อง
มาม้าอย่าว่าน้องสิน้องกำลังตามตามความฝันเนี่ยเห็น
พักเอาเอาต่อเออพักเหนื่อยแล้วก็เอาต่อพักเหนื่อยแล้วเอาต่อ
เนี่ย
ไหมเนี่ยแล้วน้องก็ไม่ร้องละ
ไม่มามากลัวร้องเหนื่อยไงเห็นน้อง <laughs> เรื่องสุดท้ายนี่ไง
บ๊อบ
เนี่ย
โอ้สุดยอดจริงๆนะ
บ๊อบเชื่อพี่ว่าเองแบบเองสุดยอดเว้ย ลูกคอดีมากเสียงก็ดีใช่ไหมด้วง
ใช่ ถูก
ถูกมีพรสวรรค์ก็บอกเลย
ถูกต้อง จังหวะหายใจนี่ขั้นเทพสุดไม่มีใครเกินละ
สุด เออ เก่งสุด
เองสุดละ
มา โอมา
เออไม่ต้องพยายามเยอะคือพรสวรรค์เรามีเยอะอยู่ละ
มามามา เอาไป
แค่
ถูกใช่
เชียร์
เราร้องใช่แค่เราร้องเนี่ย
เราไปเชียร์น้องที่งานโรงเรียนเลย
เออ
ถูกไม่ต้องพยายามหรอกอันนี้
เก่งมาก
งานโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วแหละ
มันคือพรสวรรค์ล้วน
อ่าเก่งมากเร็วตบมือให้ตัวเองก่อนบ๊อบเร็วๆบ๊อบตบมือให้ตัวเอง
เออ
บ๊อบโดนหลอกครับ
ใครจะไปหลอกบ๊อบเออ
ไม่ได้หรอก
โอ้โหไม่มีใครหลอกเลยพูดความจริงกันหมดเลย
เอ้า
เอาคุณบิดครับ
น้องพี่ดีที่สุด
ใช่
ทำไมอ่ะ
เออใครจะมาร้องดีเท่าคนในครอบครัวเรา
เออ
ใช่ครับ
ไม่มี
คนที่มัน
ล่าสุดพี่วิกถอดหูฟังแล้ว
เฮ้ยฟังอยู่ฟังอยู่อินเลยเนี่ยอินเลย
เฮ้ยเขาร้องเสร็จแล้วพี่พี่ น้องมันร้องเสร็จได้ตั้งนานแล้ว อินอะไรเล่า
เคยได้ยินไหมอวยจนเริ่มอายอ่ะ
ไม่บ๊อบ
เลยนะ
<laughs>
ไอคนที่มันฟังไม่เพอคือหูมันไม่มีรสนิยมแค่นั้นแหละ
หูไม่ถึงเรียกว่าหู
ชื่อ
ใช่ไอพวกหูไม่ถึง
ไม่ถึง
อย่างนี้ต้องตัดหู
ฮะ
ถูก
ไม่หมายถึงตัดต้มหูครับ
อ๋อ
จะได้ฟังเพลงได้ดีขึ้น
ตรงนี้ก็ทนฟังได้ก็ เฮ้ยไม่ใช่ทน
อ๋อ
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เฮ้ย
อ๋อ
พี่วิพูดให้มันดีๆอย่าว่าน้อง
พูดใช้คำผิดขอโทษขอโทษ
พี่วิกพูดความจริงครับผมเชื่อพี่วิกในกลุ่มเดียวผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่พี่พูดเข้าหูผมก็วันนี้แหละ
<laughs>
ติดฟังติดเพอเจอร์อันไงฮ
ไม่เคยมาหรือ
เฮ้ยมาใคร
อมาฮอมา
เปล่า
มา
ฮอมาฮอมา
เฮ้ยบ๊อบบ๊อบใครมา
โอ้โห ลำเก่ายังไม่จบลำใหม่มาอีกแล้ว อย่าไปบอกเขานะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไอจี้มาขออีกเพลงหนึ่งเอ้ยตาย
โอ้โห
มาอย่างนี้พี่สาวมาแล้วทำไงต่อก็ต้องร้องอีกเพลงหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้โหเอาจริงดิ
พี่ปะ เออเผื่อ
จริงคร
นะเจ้นะเจ้
จะได้แบบ เอัอ
บ
อย่าบอกเขาสิเงียบๆไว้
จี้
อยากฟังเพลงหรือเปล่า
กี้ เมื่อกี้น้องบ๊อบเปิดคอนเสิร์ตแบบเป็นคนแบบ
อย่าอ่ะใช่เหรอ
ม่วน
ใช
ใช่น้อง่เรา
สุดๆใช่
บ๊อบเองไม่ร้องให้พี่พี่สาวเอง
น้องเรามีพรสวรรค์
โอ้โห
ฟังเหรอ
มันมันไม่มาพร้อมๆกัน
ไม่ก็เพิ่งมาเพิ่งว่างเพิ่งทำคดีเสร็จครับน้อง
มันมีเพลงมีเพลงที่ถนัดอีกไหมนอกจากไร้รักมีเปล่า
น่าจะมีนะน่าจะมีนะเพราะว่าเนื้อเสียงคือเข้าได้หลายเพลง
เฮ้ยเราเออเราชอบเพลงไรลักษณ์อ๋อ
โอ้ยแต่มันสุดเลยแล้วเรานี่แบบว่าแบบแรปแรป
ใช่เหรอฉันมีเขาอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ยอดใช่ ถูก คือแบบ
อย่างนั้นเลย
ใช่
ไม่มีช่องให้หายใจเลยอะ
ครับ ถูกครับ
ถูก
นี่กระโดดทีนึงนี่บ๊อบกับเจ๊โบอะจมดินอะ
หมับ
เพลงไม่มีแล้วครับ
น้องบ๊อบหายไปไหนอะน้องบ๊อบ
เพลงไม่มีแล้วครับ
ลุกหน่อย หายแล้ว ร้องให้ฟังสักเพลงไม่ได้เลยใช่ปะ
โอ้โห ไม่มาพร้อมกันล่ะที่หลังนัดกันก่อนนะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，
เนี่ยของดีชอบกัก
在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。
ปล่อยมั่วซั่วก็แบบว่าก็ไปแบบว่าเกลื่อนนะเนาะ ปล่อยวันละสามซิงเกิลพอใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออพอแล้วพอแล้ว
我们一起学猫叫，
ค่อยมาต่อโอเคปะ แต่สัญญาแล้วนะ
ใช่ใช่
一起
พรุ่งนี้ต้อง
พรุ่งนี้เดี๋ยว
喵喵喵
มาต่อนะ
ร้องให้ฟังหนึ่งเพลงครับ
喵喵，
เย
在你面前
้จำไว้ทุก
โอเค
撒个娇，
คนจำด้วยนะ
哎呦喵喵
เอาพี่เอา
ไม่แต่น้องสัญญาแล้วน้องเป็นคนไม่ผิดสัญญา
喵喵喵。
พี่จี้เนี่ยพี่จี้เขากุมขมับแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่ามาแล้วแบบเอาพี่
พี่จี้ยังไม่ได้ฟังเลยบอสเองต้องร้องอีกเพลง
我们一起
จี้มาด้วย
หนึ่ง
学猫叫，
เอาท่อนหนึ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่จี้น้อยใจด้วย
一起喵喵喵喵喵，在
ใช่
ท่อนเดียวก็ได้
你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。
พี่จี้ฟังแล้วต้องให้ตังค์น้องนะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵
เปิดไหม
ไอ้หนูไอ้หนูทำอะไรอยู่หลง
喵喵喵。
เพลงอะไรอ่ะผมไม่มีเพลงแล้วครับ
น่าจะถอดจิต
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。
ถอดจิตแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอหมดกลางแล้วเหรอ
เฮ้ย
มันก็น่าเหนื่อยนะเพลงสุดท้ายเอาจริง
เร็วเร็วเร็ว
我们一起学猫叫，
เห็นไหมบอกเลย
一起喵喵喵喵喵，
น้องจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยว มามาร้องท่อนหนึ่งแล้วก็น้องร้องต่อเลย
在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵。
ท่อนหนึ่งเลยเหรอให้มามาร้องท่อนหนึ่งเหรอ
ประโยคหนึ่งไงต่อประโยค
อ่าเดี๋ยวผมร้องเพลงจำเก่งให้ฟัง
เอามามามา
แย่
เดี๋ยวพี่จีจี้งอน
เพลงอะไรนะ จำเก่งเหรอ
เอ้ ยดูดิมันแค่
ถ้าเปิดนะ
ทำไมข้าไม่เห็นตัวพี่จีจี้วะ
ทุกคนไปหมดเลย
ขอบคุณกิฟต์ซับหกอันครับพี่ควีนผมขอบคุณมากๆเลยครับ thank you ครับผม ครับพี่ควีนพี่ควีนคนดีคนเดิมพี่ควีนคนสวย
ม้าเห็นหรือเปล่า
มาเห็นทุกคนเลย
ก็เห็นนะเห็นนะเห็น
มีแต่คนอยากได้ทำเหรอลูกพี่ลูกพี่เฉย อ่ะแล้วพี่ไม่เปิดล่ะครับ หมดเวลาอดยัง
แล้วพอเปิด อะไร ใช่ดังไปปะ
เบาไปน่ะ
ดังไปไหม
ไม่ดังครับ เนิ่นนานเท่าไรฉันก็จำได้อยู่ดีเพราะฉันจำเก่งอย่างนี้จำเก่งจนไม่เคยลืมเธอ
นี่
มีคำถาม
ครับ
ว่าทำไมฉันยังจำได้ดี
ครับ
เลิกไปเป็นปีแต่เรื่องเธอฉันไม่ลืมสักทีถึงเธอลืมก็ไม่เป็นไรฉันมันคนคิดถึงเกินไป
ก็ไม่เป็นไร เกินไปเกินไป
อยากลืมแค่ไหนมันไม่ลืม
เอาร้องช่วย
ตรงที่
ก็
น้องหน่อยแล้ว
เก่าจำวันที่
เอ้ย
เออ
ส่งเธอไปอุดปันที่เก่าฉันจำบ้านเธอหมาขี้เห่ามันจ้องหน้าฉันมันจะติดที่เก่ากาตายไปแล้วผิดที่เต่าเที่ยงเดือนเชื่องช้าเหมือนฉันที่จับที่เก่าเรื่องเธอเก่งดังที่เก่าเพราะเธอจากไปแล้วแต่เอ้าทำไม
นี่ สุดยอดครับ
ลูกคอโคตรดี
ทำไม ไม่
อันเนี้ยคือ
เลยวะ
อันนี้มันถูกขี่ปะเนี่ยหมายถึงเพลงมาร้องถูกปะเนี่ย
คือพรสวรรค์น้องเว้ย ถูกครับถูกแล้ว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 ไปเลยไปเลย
ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
เพลงดีกว่าอีก
ไปต่อต่อต่อ
แพ้ให้เธอทุกคราว
ถูกกว่าเพลงอีก
จะผ่านไปอีกนานเนิ่นนานเท่าไร
เอ้ ยจะ จะ
ฉันก็ทำได้อยู่ดีเพราะฉันจำเก่งอย่างนี้จำเก่งจนไม่เคยลืม
จะไป
ไป
เธอ
เจ๊เจ๊เจ๊
เธอเด ของเราฉันยังจำไม่เคยลืมเธอเดเธอเดจำ
สุดยอด
ไม่อันนี้เขาไม่ได้ร้องเหมือนต้นฉบับอ่ะ
ฟังแบบไม่เปิดวิทยุอ่ะ
ไม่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 เลยเราร้องถูกแล้วเพลง
เออ
ต้นฉบับมันผิดมัน
ไม่
ร้อง
ผิด
คนนี้
ใช่ใช่
มันผิดเองไอ้ผิด
เขาร้องผิดนี่
ใช่ร้องไปเลยร้องไปเลย
มันผิด เออเอาถูกแล้ว
เอาไปจัดการเขาให้เดี๋ยวเขาไปจัดการเขาให้
เออเออ
ปิ๊งในทันตาเธอฉายแสงกับคุณเพื่อนในบรรดาเธอชอบอารันดาชอบไปลันตาชอบลืมหวังแล้วบ้างเรื่องเดียวเลยวันดาเธอฟังเรียนนะตอนไหนวะจอ
เออ
นี่ดูดิมีหลายเสียงด้วยด้วย
เอาจะลอยกับพี่ชัยบัญชา
เยี่ย
เป็นไงเป็นไง
พอใช
เจ๊ เปลี่ยน mood เปลี่ยน mood ด้วย
ตัวตึงว่ะตัวตึงตัวตึง
เจ็บไปเจ็บจากปากกาที่เจอเหน็บอีกหนึ่งรอบโอ้เราไม่ได้แล้วว่ะ
ร้องโคตรตึง
เออ
เจ๊แล้วหนูฟังแบบหนูปิดเสียงลำโพงไว้อะหนูฟังเสียง
เอาได้
พอปะล่ะเห็นไหม
เธอเหน็บเหมือนใจเธอได้เกตเหมือนเธอ
นี่มันพรสวรรค์ชัดๆ อย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
กับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเราฉันคงแพ้พ่ายแพ้ให้ใจทุกก้าว
ส่งครับ
ผ่านไป อีกนานเนิ่นนานเท่าไรฉันก็จำได้อยู่ดี ให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่อง
เอ๊ะ
เฮ้เฮ้
ราวของเรา
เอ๊ะ
เฮ้
เอ๊ะ
ฉันคงแพ้พ่ายแพ้
จ้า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 
ให้เธอทุกคราวจะผ่านไป
อัพอัพ
อีกนานเนิ่นนานเท่าไรฉันก็จำได้อยู่ดีเพราะฉันจำเก่งอย่างนี้จำเก่งจนไม่เคยลืมเธอ
อัพ อัพ อัพ
ไม่
โอ้เขาร้องไม่เหมือนต้นฉบับอะจบแล้ว
ไม่เอ้ามันจะเปิดได้ไงเองร้องเพราะกว่าต้นฉบับอีก
เขาผิดเขาผิดเขาผิดเองไม่ผิด
เฮ้ยแล้วเองไม่ร้องเพลงโปรดเองให้พี่ฟังจริงเหรอนับแต่นั้นกับเป็นคนไร้รักอ่ะ
โอ้น้องร้องไปแล้วดิ
อยากฟังอ่ะ จ้างห้าพัน
เอ้ยไม่เอา
โอ้ต้องร้องอีกรอบเหรอเนี่ย
ใช่ไร้รักอ่ะ
ใช่ ห้าพันเลยนะ
โอ้โห
สุดยอดอ่ะอุ้ยเขาชอบเพลงนี้
บ๊อบจะเอาไม่เอา
เอาครับเอาครับร้องก็ได้ครับ
ไอ้บ๊อบ
เออห้าพันเลย
เจ
ไอ้บ๊อบจำเพลงนี้ไว้เพลงนี้เด็ดเพลงนี้เลย
๊ เออ
เพลงไหน
เพลงเมื่อกี้ไง
เอา
เพลงเมื่อกี้ร้องยากอะดิ
แล้วหนูทนฟังได้ไงว่าไม่มีเสียงลำโพงโอ้ my god
เอ้า
จริงเหรอ
ไอ้บ้าเสียงในลำโพงทีวีอะ
ไม่ไม่ไม่หนูปิดเสียงลำโพงไว้ไม่เพราะหนูจะฟังเสียงน้องชายหนูแบบเต็มสูบอะ
อ๋อ
เพลงสุดเลยค่
ตรง
ไม่
ะ
คีย์แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่า
เพราะเพราะจัด ถูก
แบบว่าโค้ชคิมเดอะวอยซ์ยังต้องยอม
original
ใช่จริงคือ number one แค่นั้นแหละ
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงไร้รักเอาเพลงไร้ล้าง
เรื่องหานักร้องก่อนว่านักร้องเนี่ยไหวไหมครับ
ไร้รัก
ชิวๆครับ
ห้าพันไหวไหมห้าพันไหว
นี่
โอ้โหถ้าห้าพันนี่ไหวเลยครับ
ไหม โอเค ไม่ค่อยเห็นแก่เงินเลยเนาะ
เอาเพลงอะไร
พี่เจียวเพลงอะไรครับ
บ๊อบ บ๊อบถ้าเกิดว่า
เอาเพลงไร้รักไร้รัก
คอนเสิร์ตจบแล้วเงินที่เองได้คือหารสามนะพี่น้องโอเคไหม
อะไรนะ
เองจำเองจำหน้าม้าไม่ได้หรอที่พี่บอกอย่าไปกรีดเองหน้าเวทีอ่ะ
เออค่าหน้าม้าไง
มันไม่ได้กรีดฟรีนะนะ
โอ้เดี๋ยวผมได้กาชาพันลูกเดี๋ยวผมให้เลย
คนละ
<coughs> คนละร้อย